สวัสดีครับ อันนี้ดิอันนี้
ปนิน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 
เอารถ เอาไหมเอาไหม โอ้
คือเซ็กซี่แต่ว่าเฮีย
เอาไหมเอาไหม ได้บ่ได้บ่
เอาไปเถิงเต็มเลย
โอ้ คือหลายเลย
หาย
ฮะ โอ้ กูปนินไงเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยไหม
นี่เนี่ย สองแล้ว สองแล้วนี่ตีน
ไปไปนี่ไง
ปนินไง
โอ้โหโถโถโถ
โอ้โหโอ้โหโอ้ย เซ่ ฮะ พี่
โอ้
พี่
อีกตัวนึงไหน
นี่ตัวใหญ่
คือหลายรอบนี่
นี่เดียวครับ ละ
ยังวะ
โอ้ยยัง
เห็นปะ
ฮะ แม่นบ่ครับ
เอาสุดยอดเลยล่ะ
เซ่โอ้ย
นี่นี่นี่ นี่มานี่มานี่
เห็นเห็น
มานี่
โอ้ โอ้มีตัว ใหญ่อยู่
นี่นี่พี่น้อง
ได้บ่ได้บ่ได้บ่ ฮะ
นี่
เฮ้ย
ของแท้นี่นี่นี่
สุดยอดสุดยอด
นี่ เห็นยังอยู่ผู้เดียวนั่น
เอ้าเจ้าว่าได้บ่
มึงจะฟังว่ากูท่านเอาใส่กระสังอ่ะ
นี่
ก็แต่ถือลงมาพี่เลย
โอ้พี่น้อง ลงมือ
ไม่ต้องเพื่อ ไม่ต้องขึ้นกันยากหรอก
เอาถุงมาใส่เอาเลย
เออทุ่งไม่ใช่อะไรก็จัง เอาเอาเออนะอันนั้นมาใส่ คือโอ๊ยบ่ได้บ่บ่ได้ลงเขาแล้ว
โอ้พี่พี่น้อง โอ้โอ้ไปใจเย็นโอ้ยเนาะฮะ โอ้ย เนาะ
เร็วเร็วตัวใหญ่เลย
วันนี้
เร็วไง
โอ้เสียเราเนาะมากินของ
ลุกคือกัน
ว้ายโอ้ยเสียคนละกลมนะคิดว่า
แม่เร็วแม่
เร็วแม่
รถจนได้เหรอแม่
ใส่
ไม่ไม่ปัก
เดี๋ยวปลาขาวหน่อย
เพี้ยนอะไรเนี่ย
นี่แม่แม่
เอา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  เอาเลยเอาเลย
ไอ้ต้น
ฮะ
ใส่เข้าใส่แล้ว
นี่ดิปลานิ่นใหญ่ไหม
เห็นไหม มันมันจะปีนท้องแวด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 ไปหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
ตัวใหญ่กูแหม่พี่แหม่พี่จะนอน
โอ้
เดี๋ยวไอเอาตัวนี้ก่อนได้ละ
เอาใช่
ถิ่มด้วยนะนี่ก็ได้
โอ้ย
ปักมือข่อยเว้ย
สิว่าจังไหนเนี่ย
โอ้มันตอดมือเนาะ
แมนเก็ตเป็นไงเนาะ
ผู้ใดก็ว่าผู้ใดแล้ววะ
โอ้
เราไปอันนั้นเราปิ้งปลาอยู่
ไปหาคิดด้วย
เอา เติม
ฮะ
เอา เอาแผนก
เอาตัวดอกเลย
ไงเนาะ
โอ้ยเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวมันตอดบ่
มุดไปจานมุดไปนี่
มึงเรียนตุ่นเลย ตึงตึงลงเรียนตุ่น
เขาท่านไปใส่มา
ถ่ายเอา
เฮ้ยต้นนี้ดังฮะ
นี่ไงจะมาเนี่ยไป
ฮะ
เติมลุยเหรอ
อ๋อบางส่วนเปลี่ยนออกเลยเนี่ย
ปักข้างใน
ไหนวะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เออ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  อยากมีส่วนร่วมอ่ะ
มันปลานี้มันปลาเข้าเลย
สองตัวก็เห็นรู้สองตัวเนาะเว้ย
คนนี้ไงนะตัวนี้
มันเสียบมือข่อย
ไงอยู่บ่เจอ
ไงเหรอ
เอ้าไปล่ะ รู้นะ
เอาโอ้ยเนาะเอาไอ้แบม เอาละเออ
พอดีพอดีเงาไปน้ำป่าเงาไปน้ำป่า
เออไอ้สี่เหลี่ย
เงาไปน้ำป่า พอดีแล้วพอดีแล้ว
เอาแม่เอาแม่ เอาแม่อยู่เสย ได้บ่ได้บ่
เบิ่งตามาเนี่ยเบิ่งตามาเนี่ย
ฮะ
เบิ่งตามาเนี่ย
อยู่ อยู่เสยมาแม่
ใส่กระสังก่อนใส่ละ
อยู่เสยอ่ะ
โอ้ยเนาะ
ตึกทำต่อปลาตึกแหไปตึกไปไงเลย
เออตึกสำนีพอแล้ว
มา คุณนี่ตึกตึกตึก
เอาแม่เอาแม่ใช่ไม่ใช่นี่
นี่ตัวนี้นี่นี่
เอาไอ้เบม
เออมันจริงอ่ะล่ะ
เอาสิ
ฮะ
ไปฮะไปนี่มา เอาสิ
เอา
ไอ้ตึงบาดมือกูอ่ะ
บาดมือ
เห็นไหมใส่
บาดมันน่ะอีพ่อเอ้ยหาเจ้าไม่ได้ฮื้อหรอก
เนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
พ่อเอ้ย
ไซส์
เห็นปะ
ใหญ่ มันคิด ไอ้ต้นเจ้าคือน้ำเขาอยู่ป่ะนี่
โอ้ยไอ้เด็กกับข้าววะ
ฮะ เอา
ปลาปลาเพี้ยนหน่อย เพี้ยนหน่อย
ฮะ
บ่บ่ เฮ้ยตัวทอว่ายางไรแล้วให้นั่นน่ะ ให้ให้ปลาข้าวมันลงไปพุ่นไหม
แม่นไล่ไล่ตอมไปทีเดียว
เฮ้ยตัว ตัว เพราะว่ายางไรเชิงให้ปลาข้าวมันไปวนอยู่พุ่นเมีย เออ เพราะปลาข้าวเพราะว่ามันหลายตัวเนี่ยที่เห็นน่ะ
เฮ้ยปลาตะเพียนตัวนี้
โอ้
เออเบียร์เบา
ได้อยู่ได้อยู่ติดเงียงหลังมัน โอ้ บรรยากาศบ้านๆครับหาปลาแล้ว เฮ้อ โอ้ยมันขาดไปแล้วแหมันพุยไปแล้วนะ
แต่กี่อยู่ตัวนี้
ฟังคุณนะ
คนดักขายคนแล้วก็ได้
อะไรเนี่ยยางต่อมไปพุ่นไอ้ต้นยางไปพุ่นเลย แม่นบ่แม่นบ่
ปลาหยังคือแลนแต่แห้งเลย
เฮ้ย
ปลาหยัง
อ๋อ เอาเด้อเอาเด้อ เอา
จะเทียบจังไหน
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจับเงี้ยนี่
เอา
ไล่ไล่มันออกพี่เลยนะ
ไปมันอยู่ เอาความเมา ดึงอะไรออกมา
เห็นบ่เห็นบ่
เดี๋ยวก่อนจะซ่อน
ดึงดึงดึงไปหางหางไหม
พร้อมยังพร้อมยัง
เบียนเบียนดึงดึงเขาหางไหมพี่
พร้อมแล้วบ่
เนี่ยเนี่ย
เอาเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดี๋ยว
พร้อมยัง
น้ำตามมีตัวน้ำตามเจ้า
ตัวออกเลยตัวปล่อยมันเล็ดพุ่งเลย
พอไป
เอาตึงเข้ามา
ไม่ใช่หรอ
นี่เห็นบ่นี่
เฮ้ย
เห็นบ่นี่นี่ตัวน่ะเห็นบ่ โอ้ยน้องกูเอ้ย
โอ้นี่ไปลูกพ่อเอาเอาแม่
ได้ล่ะ
เอาแม่
ไม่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 
เอาแม่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วใช่หรอ
ได้ล่ะ
ปล่อยลงปล่อยลงเลย
ตัวลงเทนบ่ลงข้างงาไหม
นี่นะ
เอา
ได้ได้ไหม
หายกูได้ตึง
เอา
แล้วกูเห็นยัง
นี่เนี่ย
นี่มันพวกยังเลย
โอ้
โอ้จะมาบ่ได้เว้ย
คือจังตี
เอา ติดดูไหม มันเกี่ยวเลยแมวหนึ่งอะ
อืม
อยู่ข้างใต้มันบ่
ไปแล้ว
บ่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 
ข้างใต้
คือจะไปเร็วเถอะ
เห็นบ่
เอา
เอา
เว้ย
เอา เขาดังแล้วไหม
เฮ้
นี่สุดยอดแล้วเนี่ย
ย
ปลาขาวปลาขาวครับพี่น้องปลาขาว
ใครเนี่ยแต่ผู้เดียวมันละใครเนี่ยแต่ผู้เดียวมันละ
โอ้ย โอ้ย ตัวที่สองแล้วครับเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย ใครเนี่ยแต่ผู้เดียวมันละ
มันครับมันครับ
ปลาข้าวปลาข้าวพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้พ่อหญ้าก็จะไม่ได้ฮื้อแล้วล่ะ หญ้าก็จะไม่ได้ฮื้อแล้วล่ะแบบเนี้ย
จ่องไปเรื่อยแหละ
ใช่แต่ว่าหลายตัวค่อยค่อยค่อยย่องไปมันจะอยู่ใต้อันนี้แหละ เอออยู่ใต้ไม้ ว่าปลาข้าวมันอยู่น้ำมันไม้มูนี่แหละไม้ฮื้อมูนี่แหละ
ไม่ค้างไว้ก่อนป่ะ ครับ